มีนักกีฬากรีฑาประเภทลู่นะคะ ซึ่งจะต้องฝึกซ้อมกันมาตลอดปีเพื่อเข้าสู่การแข่งขัน แต่ว่าไม่น่าเชื่อนะคะ เมื่อได้ดูการถ่ายทอดกีฬาโอลิมปิก เราจะเห็นว่ามีนักกีฬาบางคนนะคะ นักกรีฑาเนี่ย เขาได้ออกสตาร์ทก่อนที่จะ มีเสียงปืนนะคะ แล้วปรากฏว่าเขาถูกตัดสิทธิ์ทันทีเลย เมื่อเขากระทำอย่างนั้นที่เขาเรียกว่าเป็นการฟาวล์ในการแข่งขันกรีฑานั่นเอง น่าเสียดายคือเขาถูกตัดสิทธิ์ออกแล้วก็งดการแข่งขันทันทีเลยนะคะ แล้วกว่าที่เขาจะไปถึงลู่วิ่งตรงนั้นเนี่ยเขาใช้เวลาฝึกฝนตลอดปีนะคะเพื่อจะไปถึงตรงนั้น แต่ช่วงเสี้ยววินาทีเองทำให้เขาพลาดตลอดชีวิตของเขานะ นึกถึงคำพังเพยของคนไทย คำพังเพยหรือว่าสุภาษิตของคนไทยที่บอกว่าสีเท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะคะ หมายถึงว่าแม้จะมีความเพียบพร้อมมีความสามารถเชี่ยวชาญในเรื่องใดๆ ก็ยังมีโอกาสที่จะพลาดพลั้งได้ น่าเสียดายนะเป็นโอกาสที่ดีด้วยนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างมากหากเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นในชีวิตของไม่ว่าจะเป็นของคุณหรือของดิฉัน หรือของใครๆก็แล้วแต่ มันคงเป็นเรื่องน่าเสียดายที่เราเตรียมตัวมาอย่างดี แต่สุดท้ายเราถูกตัดสิทธิ์ออกไป เพียงเพราะความผิดพลาด ไม่มากไม่มายเท่านั้นเองนะคะ แต่พี่น้องรู้ไหมคะว่า เมื่อเราได้รู้จักกับพระเจ้า พระเจ้ามีโอกาสใหม่ๆให้กับพวกเราเสมอ พระเจ้าไม่ได้คัดเราเข้ามาในครอบครัวของพระองค์แบบเราเป็นคนสมบูรณ์ perfect หรือไม่มีอะไรผิดพลาดเลยไม่ใช่ เราเนี่ยตัวผิดพลาดนักละใช่ไหมคะแต่พระเจ้าไม่ได้นับว่าเราผิดพลาดกี่ครั้ง แต่พระเจ้านับดูว่าเรากลับใจใหม่กี่ครั้ง และพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กี่ครั้ง ในวันนี้ก็เลยอยากจะใช้หัวข้อที่จะคุยกันในเรื่องคำว่า เริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะในพระเจ้า <coughs> การเริ่มต้นใหม่เราจะเห็นพระเจ้าทรงให้โอกาสกับมนุษย์นะพี่น้องเคยถูกพิพากษาไหมคะเคยถูกตัดสินไหมเคยถูกเรียกว่า ไม่ให้โอกาสเลย บางคนก็ให้โอกาสเรานะคะอาจจะให้โอกาสบอกว่าให้3ครั้งนะบางคนบอกให้5ครั้ง แต่พี่น้องมาดูว่าพระเจ้าใจกว้างให้โอกาสกับมนุษย์ทุกคนเสมอที่พร้อมจะกลับใจใหม่ ยกตัวอย่างเรื่องชาวนีนาเวนะคะที่ โยนาเนี่ย เกลียดชังชาวนีนาเวมากเลย เพราะว่าชาวนีนาเวเป็นพวก ทำบาป บาปทั้งเมืองเลยนะคะเท่าที่ฟังดูชาวนีนาเวเนี่ยนิยมชมชอบในเรื่องความบาปทำบาปกันมากมายทั้งชายและหญิงเด็กและผู้ใหญ่ จนการกระทำบาปของเขาเนี่ยจะนำเขาไปสู่ความพินาศนำไปสู่การพิพากษา พระเจ้าผู้ทรงมีพระทัยกว้างขวางจึงใช้โยนานะคะบอกโยนาไปเตือนเขาให้เขาเลิกทำบาป นะแต่โยนาที่เป็นมนุษย์ก็รู้สึกขุ่นเคืองใจว่าอะไรทำไมต้องไปเตือนเขาก็ควรจะตายด้วยบาปของเขาสิเขาทำบาปเขาต้องตายไปเตือนเขาทำไมแต่พระเจ้าไม่ได้คิดอย่างโยนาและโยนาก็ไม่ได้คิดเหมือนพระเจ้านะคะแต่สุดท้ายโยนาก็มีภาคบังคับนะคะจนต้องวิ่งไปประกาศกับชาวนีนาเวนะคะ ประกาศเรียกว่าไม่กี่ชั่วโมงนะวิ่งไปนะคะวิ่งไปประกาศไป แต่ชาวนีนาเวขอบคุณพระเจ้านะเมื่อเขาได้ฟังเขารู้สึกว่า เขาเป็นคนบาปนะเขาต้องกลับใจใหม่แล้วไม่งั้นบ้านเมืองเขาพินาศล่มจมแน่ ทั้งคนและสัตว์ก็ อดอาหารอธิษฐานต่อพระเจ้าแล้วก็เป็นเหตุให้พระเจ้างด เว้นการพิพากษาพระเจ้าไม่ลงโทษชาวนีนาเวและสร้างความไม่พอใจให้โยนามากเลยนะคะที่พระเจ้าให้โอกาสคนบาป เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์นะคะสำหรับความรักของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์ ไม่เป็นเพียงชาวนีนาเวเท่านั้นแต่มาถึงพวกเราที่เป็น ผู้เชื่อในปัจจุบันนี้ด้วยแล้วก็ยังแผ่ไปถึงคนที่ยังไม่เชื่อด้วยนะคะว่าพระเจ้าเปิดประตูให้พวกเขาเข้ามารับโอกาสใหม่ๆจากพระองค์เสมอ นะคะ คำประกาศของโยนาเนี่ยได้ผลนะคะคนในเมืองนีนาเวเนี่ยกลับใจใหม่นะคะแล้วก็แสวงหาพระเจ้านี่เป็นโอกาสที่พระเจ้าประทานให้แก่ทุกคนในโลกที่ต้องการโอกาสนะคะ คำถามนะพี่น้องอยากจะถามพี่น้องแล้วพี่น้องล่ะคะในตลอดปีที่ผ่านมาพี่น้องเคยพลาดไหมเคยทำอะไรรู้สึกผิดแล้วก็ต้องการโอกาสไหมคะ เชื่อว่าหลายคนมีนะคะหลายคนต้องการการโอกาสจากเพื่อนจากสังคมนะคะโดยเฉพาะทำผิดแล้วเนี่ยสังคมเนี่ยรุมกระหน่ำซ้ำเติม ดิฉันเชื่อว่าคนเหล่านั้นก็ต้องการโอกาสนะทุกคนต้องการโอกาสนะคะรวมทั้งดิฉันด้วยแล้วก็เชื่อว่าพี่น้องด้วยต้องการการโอกาสจากพระเจ้าโดยเฉพาะจากพระเจ้านะคะ ในบทเพลงคร่ำครวญนะคะบทที่3ข้อ22บอกว่าความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยยั้งหยุดพระเมตตาของพระองค์นะคะพระเมตตาของพระเจ้าไม่มีสิ้นสุด เป็นของใหม่อยู่ทุกเวลาเช้านะคะความเที่ยงตรงของพระองค์ใหญ่ยิ่งนัก เป็นของใหม่อยู่ทุกเวลาเช้าดิฉันชอบคำนี้ค่ะ ของใหม่อยู่ทุกเวลาเช้า โอกาสใหม่ๆนะคะวันเวลาใหม่ๆสิ่งดีๆใหม่ๆพระเจ้าประทานให้กับเราในทุกๆวันทุกครั้งที่เราหันกลับมาหาพระองค์นะคะ พระคำของพระเจ้าในข้อนี้นะคะพี่น้องในพระธรรม <coughs> บทเพลงคร่ำครวญเนี่ยนะคะ เป็นพระคำของพระเจ้าที่ได้เชิญชวนให้พวกเราคิดถึงพระเมตตาของพระองค์พระเมตตาของพระเจ้าไม่มีขีดจำกัด ขอบคุณพระเจ้านะไม่มีขีดจำกัดนะคะพระองค์ทรงเปิดโอกาสใหม่ๆเสมอๆไม่ว่าคุณหรือดิฉันใครก็แล้วแต่ในโลกนี้เตลิดออกจากทางของพระเจ้าไปไกลแค่ไหนก็แล้วแต่พระเจ้ายังมีโอกาสให้คุณกลับมาหาพระองค์ได้เสมอนี่คือพระคำข้อนี้นะคะ บางคนนะพี่น้องดิฉันเคยคุยกับบางคนชีวิตของเขาเคยผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศเรื่องยาเสพติดหรือเรื่องความล้มเหลวล้มละลายเขาไม่อยากลุกขึ้นแล้วเขาบอกไหนๆมันก็พลาดแล้วก็ไปให้สุดกู่เลยดิฉันฟังแล้วรู้สึกว่าเสียดายนะคะเขายังมีโอกาสที่จะกลับมาหาพระเจ้าเขาน่าจะกลับแล้วมาเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้านะคะ เราอย่าคิดว่าชีวิตพลาดแล้วพลาดเลยชีวิตไม่มีโอกาสนะคะให้เรากลับมาหาพระองค์พระองค์มีโอกาสที่ดีที่ใหม่ๆให้แน่นอนนะคะชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เสมอเนาะ ชอบถ้อยคำของมีคานะผู้เผยพระวจนะน้อยได้กล่าวไว้ในมีคาบทที่7ข้อ18ถึง19มีคาพูดไว้ดีมากเลยค่ะพี่น้อง มีคาพูดเหมือนถามเรานะบอกว่าใครเล่าจะเป็นพระเจ้าเสมอเหมือนพระองค์ผู้ทรงยกโทษและทรงให้อภัยการทรยศแก่คนที่เหลืออยู่อันเป็นมรดกของพระองค์พระองค์ไม่ได้ทรงถือพระพิโรธเนืองนิดเพราะว่าพระองค์ทรงพอพระทัยในความรักมั่นคงเห็นไหมฮะพระเจ้าไม่ได้ถือความโกรธเป็นนิดนะคะโกรธทุกวันโกรธจนเป็นนิรันดร์กาลไม่ใช่พระเจ้ามีวันเวลาโกรธและเป็นเวลาหยุดโกรธนะคะไม่ได้โกรธเนืองนิดแล้วโดยเฉพาะใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาหาพระองค์พระเจ้าพระทัยอ่อนนะใจดีใจอ่อนยกโทษให้เสมอหลายคนก็จะบอกว่าเอ๊ะทำไมคริสเตียนนี้ทำบาปแล้วต้องมาสารภาพบาปอะไรเงี้ย ไม่สารภาพก็ได้นะคะถ้ามีบาปแล้วจะอยู่กับบาปก็ได้แต่สำหรับพระเจ้าถ้าเรามีบาปเรามาหาพระองค์นะพระองค์ยกโทษให้ ดิฉันก็เอา <laughs> ถามว่ากลับไปทำบาปอีกไหม เราเชื่อว่าคงไม่มีใครสนุกสนานในความบาปหรอกค่ะเพียงแต่ว่า ทุกครั้งที่ทำบาปมันอาจจะเกิดจากความไม่ตั้งใจหรือความเผลอเลอนะคะแต่พระเจ้าเข้าใจเราไงคะพระองค์จึงให้โอกาสใหม่ๆกับเราอยู่เสมอนะคะพระองค์ทรงเมตตาเรานะ ในมีคาบทที่7ข้อ19บอกว่าพระองค์ทรงเมตตาเราทั้งหลาย นะคะพระองค์ทรงเหยียบความผิดของเราไว้พระองค์ทรงเหวี่ยงบาปทั้งหลายของเราไปในที่ลึกแห่งทะเล โอ้ขอบคุณพระเจ้านะคะนี่คือพระเจ้าผู้มีพระทัยกว้างขวางหรือใจดีทุกครั้งที่เรากลับมาหาพระองค์พระองค์เหยียบบาปของเราไว้นะพระองค์เหวี่ยงบาปของเราไปไกลจากเราในที่ลึกแห่งทะเลด้วยซ้ำไป มันเป็นลักษณะที่จะทำให้เรามองเห็นว่าเรากับบาปเนี่ยมันไกลกันออกไปทุกทีทุกทีคงไม่มีใครแล้วค่ะจะลงไปใต้ทะเลแล้วไปเอาความบาปตัวเองมาทำต่อคงไม่มีละค่ะดิฉันเชื่อว่าไม่มีใครอยากเป็นคนอย่างนั้นแน่นอนนะคะ เราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ามีโอกาสใหม่ๆให้กับเราพระองค์ทรงลบเลือนบาปของเราเอาบาปออกจากชีวิตของเราแล้วพระองค์ให้เราเริ่มต้นใหม่กับพระองค์ได้เสมอเมื่อเราตั้งใจจะเริ่มต้นตั้งใจจะเป็นคนดีตั้งใจจะดำเนินชีวิตในทางที่ดีพระเจ้ามีโอกาสใหม่ๆให้เราเสมอแล้วเราควรทำยังไงคะเมื่อเรารู้อย่างนี้เนาะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้พี่น้องทำแล้วดิฉันก็ทำอยู่เรื่อยๆนะคือทบทวนชีวิตของเราดูว่า เราทำอะไรไปบ้างที่เป็นความผิดหรือในปีที่กำลังจะผ่านไปเนี่ย เราทำอะไรที่เป็นความผิดความบาปไปบ้างนะคะแล้วก็เราอยากจะแก้ไขอะไรเราอยากจะกลับใจเรื่องอะไรพี่น้องบอกพระเจ้าได้เลยนะพระเจ้าไม่ตำหนิแน่นอนไม่ซ้ำเติมไม่หัวเราะเยาะไม่เยาะเย้ยแน่นอนบอกกับพระองค์ว่าอะไรที่มันพลาดอยู่เรื่อยๆแล้วเราอยากจะกลับมาตั้งหลักใหม่ไม่อยากพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะให้เราบอกกับพระเจ้าและให้เราหันกลับมาหาพระเจ้านะสิ่งที่เราควรทำหันกลับมานะพี่น้องยิ่งไกลจากพระเจ้าทำบาปง่ายขึ้นยิ่งใกล้กับพระเจ้าทำบาปยากขึ้นเพราะฉะนั้นหันกลับมาหาพระเจ้านะคะแล้วเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าอย่างที่บอกนะคะ โพลงความในใจของเรากับพระองค์นะคะ แล้วก็สิ่งที่เราควรจะทำต่อไปก็คือว่าตั้งเป้าพี่น้องดิฉันตั้งเป้าทุกปีเลยชอบมากนะคะ จะเดินไปพร้อมกับพระเจ้าไม่ล้ำหน้าพระเจ้าเหมือนในคลิปที่แล้วนะคะ จะไม่เดินออกไปไกลจากพระเจ้านะตั้งเป้าจะมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระองค์มากกว่าที่เคยนะคะแล้วก็จะยอมให้พระองค์เป็นศูนย์กลางของชีวิตจะคิดจะตัดสินใจจะทำอะไรจะคิดถึงพระเจ้าว่าพระองค์ว่ายังไงพระองค์จะนำเราอย่างไรนะคะแล้วก็สุดท้ายสิ่งที่เราจะทำก็คือว่า <coughs> หาเพื่อนสักคนนะคะพี่น้องเพื่อนในโบสถ์ในคริสตจักรในกลุ่มเซลล์หาใครสักคนที่จะเป็น buddy กับเราแล้วก็คอยอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันนะคะนี่คือสิ่งที่เราควรจะทำ2 คนก็ได้พี่น้องหรือ3 คนก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่ว่า จะ2หรือ3เนื้อจับมืออธิษฐานพระเจ้าทรงสถิตอยู่ที่นั่นอยากจะสรุปคำหนุนใจ <coughs> ในข้อสุดท้ายนี้นะคะก็คือ ในสดุดีบทที่37ข้อ23ถึง24นะคะกล่าวไว้ว่าพระเจ้าทรงนำย่างเท้าของมนุษย์คนใดและคนนั้นพอใจในมรรคาของพระองค์แม้เขาล้ม เขาจะไม่ถูกเหวี่ยงลงเหยียดยาวเพราะว่าพระหัตถ์พระเจ้าพยุงเขาไว้ เอเมนค่ะ ถ้าพระเจ้าทรงนำย่างเท้ามนุษย์คนใดคนนั้นพอใจในมรรคาของพระเจ้าแม้เขาล้มเขาจะไม่ถูกเหวี่ยงลงเหยียดยาวนะคะเพราะว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าพยุงเขาไว้พี่น้องก็เช่นกันนะคะให้เราพอใจในการทรงนำของพระเจ้าแล้วหันกลับมาเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าเสมอๆในทุกวันของเรานะคะให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รักเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระทัยเมตตากรุณามีให้กับเราเสมอ เราทำผิดทำพลาดหลายครั้งหลายเรื่องพระองค์เจ้าค่ะ พระองค์ก็ยังพร้อมจะให้อภัยให้โอกาสใหม่ๆกับเราเพื่อเราจะเริ่มต้นใหม่หลายครั้งเราก็รู้สึกละอายใจในความใจดีของพระเจ้าจนทำให้เรารู้สึกรังเกียจบาปทำให้เราไม่อยากไปยุ่งกับความบาปทำให้เราไม่อยากทำให้พระองค์ทรงเสียใจในพฤติกรรมของเราขอพระเจ้าอวยพรเราในปีใหม่พระเจ้าเจ้าค่ะที่เราจะเป็นคนใหม่เป็นคนที่เริ่มต้นกับพระเจ้ารักพระองค์ยำเกรงพระองค์อยู่กับพระองค์อยู่ใกล้พระองค์และมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระองค์มากขึ้นเพื่อชีวิตของเราจะผิดพลาดน้อยลงจะล้มเหลวน้อยลงพระองค์เจ้าค่ะเพราะพระเจ้าจะพยุงเราไว้พระเจ้าจะนำในทุกการคิดในการตัดสินใจของเราเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับโอกาสดีๆใหม่ๆที่พระองค์ทรงเรียกเราให้เข้ามารับจากพระองค์เราสรรเสริญพระองค์พระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์ไม่ได้ตัดสิทธิ์เราเหมือนนักกีฬาที่ถูกตัดสิทธิ์นั้นพระองค์เจ้าค่ะเราขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนเอเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับโอกาสใหม่ๆพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อเราจะได้ติดตามกันต่อไปสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณพระเจ้าสวัสดีค่ะ